แล้วรัฐบาลกูเนี่ยต้องบอกรัฐบาลกูดีไหมเนี่ยนะเอ้าแล้วทำไมรัฐบาลประเทศไทยเลยดีกว่า ซึ่งบริหารโดยอนุทินเนี่ย นะคะอนุทินซึ่งเป็นสายบ้านใหญ่ของแถวบุรีรัมย์เนี่ยมึงบริหารกันภาษาส้นตีนอะไรล่ะคะถึงต้องขอรับบริจาคไม้กวาดทางมะพร้าวแต่ในขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยเนี่ยแล้วเข้าไปหาของกันได้ยังไงวะหรือไปกวาดกันมาหมดแล้วมั้ง นะทำให้รัฐบาลเนี่ยโดยเฉพาะพลาดอนเนี่ยออกมาขอรับบริจาคไม้กวาดทางมะพร้าวเพราะพรรคเพื่อไทยก็ไปกวาดมาหมดแล้วมึงนะมันก็เลยไม่สามารถหาได้หรือเปล่า กูโกรธความสงสัยไก่แค่หาของนะคะไก่แค่หาไม้กวาดเนี่ยพรรคเพื่อไทยแม่งยังฉลาดกว่าไอ้รัฐบาลเลยเพราะไอ้พลาดอนเนี่ยมันมาขอรับบริจาคไม้กวาดที่จะเอาไปให้กับพี่น้องประชาชนกวาดทำความสะอาดพื้นที่เพราะนั้นเนี่ยขนาดไก่แค่เรื่องหาไม้กวาดทางมะพร้าวเรื่องหาอุปกรณ์นะที่จะไปให้พี่น้องประชาชนทำความสะอาดเนี่ยแม่งยังฉลาดกว่ารัฐบาลอีกอะพรรคเพื่อไทยอะ สงสัยพรรคเพื่อไทยเนี่ยคนของพรรคเพื่อไทยและเจ้าหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยสงสัยไประดมแม่งมาเอาไปหมดแล้วมั้งไอ้พลาดอนแม่งก็เลยหาไม่เจอพลาดอนมันก็เลยหาไม่ได้ก็เลยต้องมาขอรับบริจาคจากพี่น้องประชาชนทั้งที่พี่น้องประชาชนเนี่ยอย่าบอกเลยนะคะเขาให้อยู่แล้วล่ะแต่ด้วยความที่ตะยุยสงสัยไงคะว่าเฮ้ย ไม้กวาดทางมะพร้าวเนี่ยมึงยังต้องมาขอประชาชนเลย แล้วมึงจะให้กูคิดยังไงวะที่พรรคเพื่อไทยอ่ะเขายังไประดมออกมาให้เจ้าหน้าที่ไประดมออกหาพื้นที่ทุกๆพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงนะเอาออกมารวมตรงกันไปตรงกลางแล้วรีบขนส่งไปให้สำหรับพี่น้องประชาชนนะพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนและต้องทำความสะอาดคือทำยังไงก็ได้ทุกวิถีทางเพื่อที่จะต้องให้เขาเนี่ย แม้กระทั่งจะต้องไปซื้อไปหา นะเพราะนั้นเนี่ยพอเวลาน้ำลดปุ๊บเนี่ยทุกอย่างที่ช่วยเหลืออะไรได้เขาก็ช่วยนี่ยังไม่พูดถึงถุงยังชีพพี่น้องประชาชนตอนนี้นะกำลังเขาเรียกอะไรพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ที่เราไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะติงแรกเลยต้ายุ้ยก็ยังติงมีความรู้สึกว่า มันมีกลุ่มของพี่น้องชาว ที่ได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของถุงยังชีพทำไมพี่น้องถึงเอาถุงยังชีพที่ได้รับเนี่ยนะแล้วไปขายแต่ยุ้ยก็เกิดความสงสัยอยู่เหมือนกันก็เลย มานั่งนึกอยู่ในใจว่าคือถุงยังชีพเนี่ยนะคือตอนนี้ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น หม้อหุงข้าว นะคือเครื่องใช้ภายในบ้านที่มันจะต้องเอามาทำกินเนี่ยคือมันถูกน้ำพัดพาไปหมดแล้วมันเหลือแต่บ้านอย่างเดียวอะ่ะ เพราะนั้นเขาเข้าไปในบ้านเนี่ยมันไม่มีอะไรจะใช้เสื้อผ้าเนี่ยก็ไปเอามาซักได้ถูกป่ะแต่ไอ้ข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยที่มันจะเอามาหุงกินหุงใช้คือมันไม่มีแล้วอ่ะนอกจากอะไรรู้ไหมคะนอกจากจะต้องไปเอาไอ้ต้องมีตังค์แล้วไปซื้ออ่ะเพราะนั้นเขาก็ไม่มีเวลาที่จะต้องมาทำกินถูกต้องไหมเขาก็ไอ้ถุงยังชีพเนี่ยของแต่ละสถานที่สมมติเขาได้มาสมมติ10มูลนิธิมันก็ได้ละ10ถุงเขาก็เอาไอ้ตรงเนี้ยไปขายมันมีบางจุดที่รับซื้อนะ แต่ยุก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบางจุดที่มารับซื้อเนี่ยนะมันจะอะไรกันแล้วแต่สุดท้ายแล้วเขาไปเอามา ขายเพื่ออะไรขายเพื่อให้ได้เงินแล้วเอาเงินตรงนี้มายังชีพนะจะใช้ทำอะไรก็แล้วแต่ว่าคือมันต้องมีเงินนะคนเราอ่ะนะเพราะนั้นเนี่ยอย่างน้อยเขาบอกว่ามันต้องไปซื้อข้าวปลาอาหารที่มันสำเร็จแล้วเอามานั่งกินพอกินเสร็จแล้วก็รีบทำความสะอาดบ้านรีบที่จะต้องเอาแรงไปทำอะไรอย่างอื่นได้อีกเยอะเพราะตรงนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเว้ยมันก็ถ้าไม่ใช่ถ้ามันไม่โดนกับตัวถูกต้องไหมมันก็จะไม่รู้ถึงความรู้สึกตรงนี้แล้วตายุก็เลยจะไม่ตำหนิติงของคนที่เอาถุงเนี่ยไปขายแต่ถ้าเอามาขายปุ๊บเนี่ยแล้วเอามายังชีพตัวเองอันนี้เราไม่ว่ากันทีนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับพรรคเพื่อไทย ท่านต้องทำอาหารนะคะให้มันครบ3มื้อในระหว่างนี้ที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาเข้าไปเก็บกอบทำความสะอาดบ้านเขาจะได้ออกมารับอาหารจากท่านต่อได้ไม่ใช่น้ำลดปุ๊บนะศูนย์ทำอาหารเนี่ยท่านหายไปเลยนะอย่าพึ่งนะคะท่านต้องมีไว้ก่อนแต่อย่างน้อยเนี่ยก็มีคุณเดชอิดล่ะนะเมื่อวานที่ตายุทธ บอกข่าวไปว่าคุณเดชอิดเนี่ยทำอาหารครบ3มื้อจนกว่าจะเข้าสู่ภาวะปกตินะจนกว่าเงินแกจะหมดนะเอาง่ายๆนั่นก็ฝากพรรคเพื่อไทยไว้ด้วยตรงนี้นะคะว่าท่านทำอาหารไว้เลยค่ะนะให้ครบ3มื้อประชาชนไหนเขานะเดินออกมารับอาหารจากท่านได้นะเพราะตอนนี้ประชาชนไม่สามารถไปทำอะไรเขาเรียกอะไรประกอบอาชีพได้หรอกมอไซค์รถยนต์รถใหญ่เขาถูกแช่น้ำหมดแล้วนะเขาตอนนี้เขาต้องการอะไรคะต้องการเงินอย่างเดียวเพราะว่าเงินเนี่ยมันก็ต้องเอารถเนี่ยไปทำนะถึงจะทำมาประกอบทำอาชีพได้เพราะงั้นตรงนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยกันสำหรับผู้ที่ อย่างน้อยเพื่อไทยเนี่ยที่ตายุ้ยจะพูดได้ถึงเนี่ยก็แค่พรรคเพื่อไทยอย่างเดียวนะคะและอย่างที่บอกนะคะว่า ตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหาดใหญ่ โรงพยาบาลสงขลานะรับศพเข้ามาเนี่ยหลักร้อยแต่ละหลักร้อยของโรงพยาบาลเนี่ยรวมกันมันก็น่าจะเกินอะไรนะจำนวนนะคะจำนวนอะไรคะจำนวนตัวเลขที่รัฐบาลบอกแหละแค่เนี้ยเราเอามาแค่เนี้ยเราก็รู้แล้วว่าเนี่ยตัวเลขรัฐบาลแม่งแต่งแล้วถูกต้องไหมขนาดเนี่ยคุณไปถามดิโรงพยาบาลหาดใหญ่ตัวเลขเท่าไหร่อ่ะตั้ง100 กว่าโรงพยาบาลอะไรนะศรีนครินทร์อ่ะเท่าไหร่นั่นก็ต้อง100 กว่าขึ้นสองตัวเลขเนี่ยก็ปาเข้าไป200 กว่าแล้วซึ่งมันไม่ได้ตรงกับ มูลนิธิอันนี้เราแยกไปแล้วถูกต้องไหมในขณะเดียวกันเนี่ยถามว่าเอาแค่ตัวเลขของโรงพยาบาลเนี่ยมันยังไม่ตรงกับตัวเลขของรัฐบาลเลยถูกต้องไหมเพราะนั้นอ่ะตายุ้ยถาม โรงพยาบาล อันนี้ก็ไม่อยากจะตั้งคำถามนะถึงโรงพยาบาล โรงพยาบาลรัฐบาลมูลนิธิพี่น้องเชื่อใครคะกับตัวเลขของผู้เสียชีวิตเอาแค่นี้ แต่ถ้าถามตายุ้ยนะคะตายุ้ยเชื่อ ตัวเลขของใครรู้ไหมของมูลนิธิ ของ คุณของบิ๊กโจ๊ก เพราะบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาจะโกหกไปเพื่ออะไรเขา ปั้นแต่งตัวเลขเพื่ออะไร ถูกต้องไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาทำงานร่วมกันเขารู้จักจิตอาสาเขารู้จักพวกมูลนิธิดี นะถึงได้บอกให้เขาว่าตัวเนี้ยทั้งหมดเนี่ยที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะมันสะท้อนอะไรคะมันสะท้อนว่ามันไม่สอดคล้องตลอดระยะเวลาเหตุการณ์น้ำท่วมนะแล้วมันไม่สอดคล้องกันกับที่ตัวเลขเนี่ยที่เราพูดมาอันนี้เอาแค่ สามจุดนะคะตัวเลขของผู้เสียชีวิตเนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ย นะคุณอย่าให้ถึงขนาดพี่น้องประชาชนเนี่ย ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาถึงขนาดต้องโพสต์ด่าด้วยตัวเองนะคะนี่เป็นแค่เพียงเขาเรียกว่าอะไรเราเนี่ยเหมือนเป็นตัวแทนคนคนหนึ่งนะที่ออกมาพูดและสื่อสารเองได้ ไอ้เรื่องข้อมูลที่จะใช้ประเมินสถานการณ์เนี่ย นะทุกอย่างนะคะอย่างที่บอกเนี่ยที่พูดออกมาทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะคะมันก็ล้มเหลวอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการประเมินสถานการณ์มาตั้งแต่เริ่มต้นและนี่มึงยังมาประเมินตัวเลขของผู้เสียชีวิตโคตร โคตรเฮงซวยเลยมึงประเมินสถานการณ์เนี่ย ขอโทษมึงประเมินตัวเลขของผู้เสียชีวิตเนี่ยมึงประเมินได้ต่ำมากเหมือนกับสมองมึงไม่มีผิดเลยจริงๆค่ะพี่น้อง นะมึงต้องใช้ความถูกต้องของฐานข้อมูลที่มันถูกต้องบ้างตัวเลขมันอาจจะบวกบ้างลงบ้างเนี่ยนะบวกมันก็ไม่น่าจะเกิน10ลบมันก็ไม่น่าจะเกิน10แต่นี่มึงเนี่ยไปบอกตัวเลขรัฐบาลนะคะแต่นี่มึงไปบอกตัวเลขโอ้โห ห่างเกินความเป็นจริงจนน่าทุเรศค่ะ นะคาดเคลื่อนซะจนพี่น้องประชาชนบางคนต้องออกมาโพสต์ด่าแทนนะคะ แล้วบอกให้เลยว่าขนาดแค่แบบนี้แล้วมึงจะทำให้ประชาชนเนี่ยนะเขาไว้เนื้อเชื่อใจในการบริหารประเทศต่อไปได้ยังไง ก็เพราะด้วยเหตุนี้ไงคะมันถึงมีอะไรคะมันถึงมีข่าวออกมาอยู่ ลำมาล่อมันถึงมีข่าวออกมาหลุดมาจากปากของผู้บริหารในรัฐบาลไม่ใช่ปากอนุทินแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นไอ้โสพลนะซึ่งเป็นเนี่ยนะไอ้คนบ้านใหญ่ส่งมานั่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะเชื่อไหมคะเมื่อวานไอ้โสพลเนี่ยยังพูดเรื่องของบอกว่า นะยุบสภา เห็นไหมฮะตอนนี้คำว่ายุบสภาเนี่ยแรงมาก นะแรงถึงแรงมากจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมานะว่ารัฐบาลจะยุบสภาตั้งแต่วันที่24นะ24เดือนที่แล้วนะคะทีนี้ไอ้วันที่24เนี่ยมันเป็นวันที่ นะคะมันเป็นวันที่ เกิดอุทกภัยที่หาดใหญ่เนี่ยแรงถึงแรงมาก วันนั้นเนี่ยมีข่าวเล็ดลอดออกมาแล้วว่าจะมี จะยุบสภาวันนั้นเพราะว่าไอ้นี่ก็เชื่อหมอดูหมอเดาหมอต้นตีนอะไรก็ไม่รู้อะนะไอ้หมอดูหมอเดาเนี่ยเขาก็ไปให้ข้อมูลนะกับรัฐบาลชุดนี้ว่า ถ้าท่านจะยุบสภาเนี่ยวันดีของการยุบสภามีแค่2วัน24กับ12ที่จะถึงนี้ ส่วนไอ้24เนี่ย ไปดูตามเหตุการณ์แล้วเนี่ยถ้ามึงยุบวันนั้นเนี่ย นั่นเท่ากับว่าอะไรรู้ไหมคะไอ้นี่ก็กลัวว่าถ้ายุบวันนั้นปุ๊บเนี่ยเหตุการณ์มันกำลังแรงประชาชนกำลังมีความรู้สึกพีคมาก กับการบริหารที่ไอ้หนูเนี่ยบริหารเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมที่หาดใหญ่นะวันนั้นเนี่ยประชาชนกำลังด่ากันชนิดที่เขาเรียกอะไรล่ะเอาส้นตีนละเลงเลยอ่ะขอโทษนะที่ใช้คำหยาบคำนี้แต่มันเป็นเรื่องจริงค่ะนะเชื่อไหมคะวันนั้นก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่ายุบวันนี้ไม่ได้ ไอ้รัฐบาลชุดนี้บอกว่ายุบวันนี้ไม่ได้เพราะถ้ายุบวันนี้ปุ๊บเนี่ยนั่นเท่ากับว่าอะไรรู้ไหมคะนั่นเท่ากับว่า ชื่อเสียงของนะชื่อเสียงของพรรคการเมืองที่มันสังกัดอยู่เนี่ยจะเกิดความเสียหายทันทีแน่